นี่คือมะละกอที่เราตอนไว้ครับ ตอนไว้ออกรากพร้อมไปปลูกแล้วนี่ครับรากประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ พร้อมที่จะเอาไปปลูกลงดินแล้วครับ พร้อมแล้วก็ลุยเลยครับนี่ ตัดด้านล่างได้เลยครับ มาดูวิธีการปลูกกันนะครับว่าปลูกอย่างไรให้ได้มะละกอดกและต้นเตี้ย ไปรับชมกันเลยครับ เลือกทำเลปลูกได้แล้วก็ขุดครับ ขุดไปต้องลึกนะครับถ้าปลูกมะละกอหน้าฝนเนี่ยกิ่งตอนเมื่อสักครู่นะครับ แนะนำว่าถ้าหน้าฝน พี่น้องอย่าขุดหลุมลึกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำฝนถ้าตกลงมาเยอะแล้วมันขังนะครับรากเขาจะเน่าครับนะให้ ขุดแค่พอประมาณหรือวางเลยแล้วก็เอาใช้ดินกลบเอานะครับกลบตุ้มตรงนี้พอ นะส่วนเนี่ยครับลักษณะการจะปลูกนะ จะต้องมีหลักหนึ่งอันนะครับหลักค้ำหนึ่งอัน นะเพื่อ เราจะปลูกแบบเอียงครับ กิ่งยาวกิ่งสูงแบบเนี้ยนะ ถ้าเราตั้งตรงปุ๊บเขายิ่งยิ่งจะสูงมากขึ้นนะครับเพราะนั้น เรามีความจำเป็นที่จะต้อง ปลูกให้เขาเอียง พอเขาเอียงเนี่ย นะเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาจะ เอ่ออาการไม่ปกตินะครับเขาจะเร่งออกผล เสร็จแล้ว นะกว่าเขาจะตั้งตัวตรงเนี่ยนะครับใช้เวลาพอสมควร นะครับเขาก็จะออกลูกมาเนี่ยด้วยความเอียงของมันเนี่ย จะทำให้เราเอ่อได้มะละกอไม่สูงนะครับ เก็บได้ง่าย นะครับ เอียงมากเอียงน้อยนะครับ ก็อย่าเอียงจนนอนราบกับพื้นก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเอ่อ การเน่านะครับนะ ในช่วงที่แดดสัมผัสเขามากนะครับผมก็จะเอียงประมาณนี้ครับเดี๋ยวตอนปลูกเสร็จแล้วเราก็จะช่วยตัดใบเขาออกครับเห็นเนี่ยครับต่อเขามีอยู่ที่ยอดแล้วครับ นะครับ เพราะนั้นอุปกรณ์ของเราก็จะมีไม้ค้ำแล้วเดี๋ยวหาเชือกมัดตรงนี้ครับเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับให้เรา ล็อกตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ล็อกต้นมะละกอใส่หลักให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะ แกะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็จะทำให้ รากกระทบกระเทือนมากนะอันนี้ผมล็อกเรียบร้อยตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ก็ ลุยเลยครับตัดเลย แค่ตรงนี้นะครับว่าเรา จะ ลงกันไม่ต้องเรียนครับ ตัดออกมาเลย ครับ เสร็จแล้วก็ ทำการกลบ อย่างที่ผมเรียนไปนะว่า ไม่ต้องขุดหลุมลึกนะครับเดี๋ยวเราจะหาดินมากลบคุยโคนเขานี่ ครับจะเป็นดิน กระสอบก็ได้หรือดินที่เรา ขุดเอาตามนี้ก็ได้ครับ เราจะทำพูนๆนะครับแต่ผมมีดินกระสอบนะเดี๋ยวผมจะเอาดินกระสอบมาเทใส่ กลบให้มันพูนๆขึ้นอย่างนี้นะเออ เวลาช่วงนี้หน้าฝน ครับ น้ำจะได้ไม่แฉะไม่ขังครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรดน้ำรอบๆนะก็อยู่ได้แล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ ปลูก เอียงแบบนี้แล้วได้ผลไปดูกันครับ นี่ครับมะละกอต้นนี้บ่าวเอ๋ปลูกจากกิ่งตอน แล้วก็ ต้นยังเตี้ยอยู่นะครับ แล้วดูลูกนะครับ ได้กินตลอดปีครับ เก็บง่าย เห็นไหมครับ โตอีกหน่อยเรายังเก็บได้ครับ นี่เป็นยอดมะละกออีกต้นหนึ่งนะครับปลูกก่อนหน้า ต้นเมื่อสักครู่นะครับนี่ตอนนี้ก็ ยอดสดใสนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับเนี่ย ลูกก็ยังอยู่ครับสามารถเก็บกินได้ตามปกติครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ บ่าวเอมือใหม่อาจจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์สาระดีๆมาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ